ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทางบ้าน ตามที่จังหวัดสมุทรสงครามจะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม ในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ พศ 2568 นะครับ วันนี้ทางกกต.ก็อยากจะมาแนะนำเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก่อนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ 1 นะครับ สามารถตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 25 วัน ก็คือวันที่ 6 มกราคม พศ 2568 เนี่ยทางอบจ.ก็จะปิดประกาศบัญชีรายชื่อตามสถานที่ต่างๆนะครับ เช่นศาลากลางจังหวัดที่ว่าการอำเภอ องค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือบริเวณที่เลือกตั้ง หรือบริเวณใกล้เคียงกับที่เลือกตั้งนะครับ จากการปิดประกาศดังกล่าวแล้วนะครับ ทางสำนักทะเบียนเนี่ยก็จะแจ้งรายชื่อไปยังเจ้าบ้านภายใน 15 วันนะครับ ก็จะเป็นในวันที่ 16 มกราคมเนี่ย 2568 เนี่ย ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็จะได้รับเอกสารแจ้งรายชื่อไปยังเจ้าบ้านนะครับ ได้ดูรายชื่อว่าตนเองมีสิทธิ์เลือกตั้งในที่เลือกตั้งใดหน่วยที่เลือกตั้งที่เท่าไหร่นะครับ กรณีหากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่พบชื่อตนเองในเอกสารแจ้งเจ้าบ้าน หรือในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ก็ให้ขอเพิ่มชื่อ ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 10 วัน ก็คือวันที่ 21 มกราคม พศ 2568 นะครับ ก็คือขอเพิ่มชื่อได้ด้วยตนเองนะครับ อันนี้ก็เป็น ความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งที่ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งควรจะรู้นะครับ ก็สำหรับประชาชนที่สนใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับ สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้จากระเบียบหรือกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ หรือติดต่อประสานงานกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม หรือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรสงครามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ